สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กันในเกม Mobile Legends อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ ในที่สุดก็มาสักทีนะครับ สกิน Attack on Titan นะครับ ก็เพิ่งมาวันนี้วันแรกนะครับสำหรับสายประหยัดนะครับ อยากรู้ว่าเติมอะไรยังไงก็ติดตามรับชมกันได้นะครับ อย่างแรกนะครับผมก็ต้องขออธิบายกิจกรรมก่อนนะครับ ว่าจะได้สกินยังไงนะครับ กิจกรรมนี้นะครับไม่ เหมือนกิจกรรมพวกบิงโกหรือว่าไอหยอดกล่องปาจิงโกะอะไรนะครับ เพราะว่า ของที่จะได้จากอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้สกินพวกนี้มันก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีสกิน epic มาให้นะครับไม่ใช่ว่ากดไปแล้วสุ่มจะได้สกินแบบ special epic หรือแบบ collector lucky box อะไรอย่างนั้นนะครับ ไม่มีนะครับ อันนี้จะเป็นการเก็บพวกเนี่ยครับโทเค็นพวกนี้ แล้วก็เอาไปแลกนะครับ ถ้าเกิดใครโชคดีเปิดแล้วมันได้เลย ก็ ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ เพราะว่า rate มันน้อยมากนะครับ 0.03 นะครับ โอเค เรามาดูที่ร้านค้ากิจกรรมกันนะครับ ก็สกินก็อยู่ที่ 1,200 นะครับ 1,200 โทเค็นนะครับ ทุกสกินนะครับ ไม่ได้สุ่มนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะ มันจะไม่เหมือนพวกบิงโกหรือว่าไอ้หยอดกล่องนะครับ อันนั้นมันจะสุ่มให้นะครับ ว่าเราจะได้สกินอะไร แต่อันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ไม่มีสกินอะไรแถมมาให้นะครับ ดูไม่ค่อยคุ้มนะครับ แต่ว่า ถ้าใครอยากได้ก็สามารถเลือกได้เลย คุณอยากเล่นแฟนนีก็เลือกมิคาสะมานะครับ อยากเล่นหยินก็เอเรนนะครับ ส่วนรีไวก็จะเป็นมาทิสนะครับ แล้วมันก็จะมีพวก ไอ้ warp ไอ้เอฟเฟกเกิดอะไรพวกนี้นะครับราคาก็ดูเอานะครับ เอาเรื่องอยู่แพงอยู่นะครับบางอย่าง แต่ว่าในการสุ่มนะครับ ในการสุ่มนะทุกๆ ครั้งนะครับ เราก็จะได้ มีโอกาสนะ มีโอกาสได้ด้วยนะ พวกเนี่ยเอฟเฟกต์ warp อะไรพวกนี้นะครับ ก็ rate ก็เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ก็น้อยนะ พอๆกันเลยนะ 0.3 นะครับ เยอะมาไม่รู้นะ เลขหลังนะ เลขข้างหน้าไม่มีเลยนะ เปอร์เซ็นต์เลขข้างหน้าไม่มีเลยนะ ส่วนมากก็จะออกพวก emote อะไรพวกนี้นะครับ ถ้ามันซ้ำขึ้นมา ถ้ามันเกิดซ้ำขึ้นมานะครับ ก็ มันก็จะแปลงนะครับ ก็รายละเอียดก็มาดูตามนี้ได้นะครับว่า มันแปลงเป็นเท่าไหร่ได้อะไรเท่าไหร่บ้างนะครับ แล้วก็ rate ออกยังไงก็ลองมาดูนะครับ นี่ที่เครื่องหมาย question mark ตรงนี้นะครับ โอเค อย่างแรกนะครับสำหรับใครที่ เป็นสายประหยัดนะครับ ไม่ได้เหมาสกินหมดนะครับ อยากได้สักหนึ่งสกินอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเลือกได้ใช่ไหมพอมันเลือกได้เราก็อยากจะได้ตัวที่เราเล่นสักหนึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมอยากได้รีไวนะ เพราะว่ารู้สึกว่าใน 3 ตัวเนี้ย ผมเล่นตัวนี้น่าจะบ่อยกว่า โอเค ก็ให้เปิดนะครับ นี่วันนี้วันแรกเลยนะ ให้เปิดครึ่งราคาอันเนี้ย1ครั้งอ่ะเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเปิดไปเลยครับทุกวันนะอันนี้ถูกด้วยนะครับวันละ25วันละ25แล้วก็ไปลุ้นเอาถามว่ามันถ้าเกิดแบบมีคนถามว่ามันจะใช้เพชรเท่าไหร่หมดเยอะเท่าไหร่อันเนี้ยผมตอบไม่ได้นะเพราะว่า มันจะสุ่มครับเนี่ยดูโทเค็นดิน้อยสุดคือ5แล้วมันก็ไล่ขึ้นไปมี8มี10มี12มี15มี20อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าคุณได้แบบสูงๆอะเนี่ย15 20หรือ12อะไรตรงเนี้ยขึ้นไปอ่ะมันก็จะได้ skin ไวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณเปิดมาได้5ได้8ได้5ได้8อะไรเงี้ย คุณก็ยาวๆนะครับ <laughs> ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมแล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะครับ ส่วนเรื่องการเปิด สุ่มทุกวันวันละ ครึ่งราคา25เพชรนั่นอ่ะผมแทบไม่ได้มีปัญหาเลยนะถ้าใครตามผมมาจากกิจกรรมรอบที่แล้วกิจกรรมก่อนหน้านู้นนะครับ แน่นอนว่าไอ้เพชรรายสัปดาห์เนี่ยผมเหลือเป็นเดือนเลยอันนี้มาจากกิจกรรม skin Legend ไลลานะซึ่งจะหมดภายในวันพรุ่งนี้นะ ผมเหลือเป็นเดือนเนี่ยผมมารับวันละ20 20เนี่ยใช่ไหมผมเติมเพิ่มเพชรผมก็เหลือนะเนี่ยเพชรผมก็เหลือ ผมก็ไม่ต้องทำอะไรเลยตอนนี้ผมกดได้ฟรีๆเลยผมมารับ20เปิด25รับ20เปิด25ผมได้ยันกิจกรรมหมดนะครับกิจกรรมก็อยู่1เดือนนะครับ31วันเลยนะครับก็ถ้าใครตามผมมาก็ไอเรื่องการเปิดทุกวันเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรอย่างแรกนะครับผมอยากให้ทุกคนมาเน้นที่กิจกรรมตรงนี้ก่อนนะครับมันจะมีของอะไรของแถมนิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ ก็คือเล่นปกตินะครับลองมาดู quest ครับมันให้ทำอะไรก็ทำไปนะครับรับอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะได้เนี่ยครับ ให้มาดูรางวัลสุดท้ายนะครับนี่เห็นไหมคุณได้เปิดฟรี5อัน ไม่ต้องทำอะไรเลยครับลองดูครับ quest มันให้ทำอะไรให้ login ให้ทำอะไรบ้างเนี่ยครับส่วนมากจะมีแต่ login นะ นี่เล่นเกมหนึ่ง ชนะเกมหนึ่งโอเค ก็เล่นอะไรก็ได้นะครับลองไปดูถ้าเล่นบอลเล่นอะไรก็ได้แล้วแต่ถ้าใครเล่นทุกวันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะเรื่องตรงนี้นะ แน่นอนนะครับนี่นะครับ5อันนะครับฟรีนะครับเปิดฟรี5ครั้งนะครับ อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับสายประหยัดนะครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่ง นี่ครับอันนี้มันเป็น แบบตอนมีตู้อะไรมามันก็จะแบบให้เราเติมนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผมแนะนำให้เติมแค่250เพชรพอนะ เพราะว่ามันได้ตั๋วฟรี1ใบ2ใบเห็นไหม ถามว่ามันคุ้มไหมมันไม่คุ้มหรอกแต่มันไม่ได้ให้เราใช้นะมันให้เราเติมอย่างเดียวนะครับอย่างที่ผมเคยบอกตั้งแต่แบบตู้ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยว่าบางทีอ่ะเราเติมตอนเนี้ยมันอาจจะดูแพงดูเยอะไปหน่อยแต่ว่า มันสบายสำหรับใครแบบอยากแบบตู้หน้ามาสมมติอะตอนเนี้ยไททันหมดไปปั๊บใช่ไหมแล้วสมมติอะเดือนใหม่มันมีตู้อะไรมาใช่ปะคุณก็จะสบายเหมือนตอนเนี้ยเพราะผมก็พูดอย่างนี้ตอนตู้ไลลาใช่ไหมพอมาตอนนี้ผมไม่มีปัญหาเรื่องการเปิดครึ่งราคาทุกวันเลยเพราะว่ามันสมทบมาถึงเดือนนี้ ก็เติมไปนะครับ250เพชรนะครับแล้วเพชรเราก็เก็บไว้ก่อนหรือจะเอาไปทำอะไรใครยังไม่มีแสงดาวก็ไปเปิดได้อะไรอย่างนี้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะมันมีฮีโร่มีอะไรอย่างเงี้ยให้เราเช่าฟรีลงแรงได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เติมแค่นี้พอนะครับ เพราะว่าที่เหลือมันไม่ได้อะไรละ ถ้าใครอยากเก็บ emblem อะไรงี้ก็แล้วแต่นะผมแต่ผมไม่แนะนำนะเราจะพูดถึงเรื่องแค่ skin อย่างเดียว แล้วก็ ประหยัดที่สุดนะครับ ได้คุ้มที่สุดก็เติมเพชรทิ้งไว้ก่อน แค่ 250 เพชรเอง100 กว่าบาทนะ เติมนอกเติมในแล้วแต่สะดวกนะครับ ก็ได้เปิดฟรีมาอีก 2 อัน โอเค แต่นี้ผมยังไม่รับนะ ขอแป๊บนึง กลับมาที่กิจกรรมนะครับ แน่นอนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เปิดทุกวันนะครับ วันนี้ผมก็เปิดไปเลยละกัน แล้ว โอ้โห เนี่ย ถ้ามาอย่างเงี้ย <laughs> เตรียมยาวเลย โอ้โห ทีแรกผม 5ครับ เปิดไปทุกวันนะครับ มันได้เท่าไหร่ก็ค่อยว่ากันนะครับ สำหรับใครที่เติมนะครับ 250 เพชรนะครับ ก็มารับตรงนี้ด้วยละกัน จะได้ฟรีอีก 2 อันนะ เดี๋ยวลองไปดูที่มันจะได้ไหม มันจะได้บ้างไหม 20 หรือ 10 กว่าก็ยังดีนะครับ 1 ใบ เฮ้ย 20โอเค ก็ยังดีครับ ถือว่าเฉลี่ยกับเมื่อกี้ไป อีกใบหนึ่งปึ๊บ โอ้โห 22 รอบครับ <laughs> เฮ้ย ผมอาจจะได้ไวก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบถามนะครับ ว่า เอ๊ะ มันหมดเท่าไหร่ มันหมดอะไรยังไงนะ ผมตอบไม่ได้จริงๆนะครับ ผมตอบได้แค่จำนวนครั้งที่คุณจะประหยัดได้แค่นั้นเองนะครับ คุณก็เปิดไปอะไรเงี้ย ทำตามที่ผมบอกนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปรอเสบียงพรีเมียมนะครับ รอบแรกวันที่ 12 ถึง 16 นะครับ รอบ2 ก็คือวันที่ 19 ถึงวันที่ 23 นะครับ ห้ามพลาดตรงเนี้ยเด็ดขาดนะ มันแจกรวมๆแล้วนะ อันเนี้ยแต่ผมยังไม่แน่ใจนะ ผมไม่สามารถพูดได้บางทีกิจกรรมมันมีการเปลี่ยนแปลงนะ อย่างตอนที่นารูโตะก็มีเก็บโทเค็นแรกเหมือนกันนะ แต่มันรู้สึกว่าแจกเยอะมากนะ มันให้สุ่มแบบ เกือบ 40 ครั้งอ่ะ หรืออย่างน้อยๆก็ 30 กว่าๆนะ ตามที่เราแบบเล่นกันมานะครับ กิจกรรมตู้ที่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คืออย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ เสบียงพรีเมียมนะครับ คุณอาจจะพลาดครึ่งราคาได้แล้วคุณก็ไปอัด ทีหลังเอาอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ไอ้นี่นะครับ เปิด 10 ครั้งนะครับ 10 ครั้งเนี่ย ดูดีๆนะครับ มันลดแค่ 10% นะ ผมไม่แนะนำให้เปิดนะ มันลดน้อยไป เอาไว้ที่หลังเลย ทิ้งไว้ก่อนเลยอันเนี้ย <laughs> ไม่ต้องไปสนใจมันนะ เปิดทุกวันดีกว่านะครับ ครึ่งราคา 50% นะครับ แล้วก็นะครับ การเปิดนะครับ 10 ครั้งแรกนะครับ คือไม่จำเป็นต้องเปิดทีเดียว 10 นะครับ ก็คือเปิดเนี่ย เปิดทุกวันไปนะ ถ้ามันครบ 10 ครั้งแล้วนะครับ เขาบอกว่ามันจะการันตีนะครับ ในการได้พวกไอ้ของพวกเนี้ยที่อยู่ในกล่องเนี่ย ที่ไม่ใช่ไอ้พวกโทเค็นนะครับ มันจะเป็นพวกเนี้ย แต่ส่วนมากจะเป็น emote นะ ถ้าเกิดใครได้แบบกรอบรูปหรือเอฟเฟกต์อะไรทั่วไปก็ ดีใจด้วยนะครับ rate มันก็น้อยแต่ว่ามันการันตีแน่นอนนะ ใน 10 ครั้งแรกนะ ก็ส่วนมากเป็น emote นะ ทำใจไว้ได้เลยสำหรับใครดวงสวยๆหน่อย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกทีนะครับ ว่าสายประหยัดเราควรทำอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ให้คุณ เปิดนะครับครึ่งราคานะครับถ้าครึ่งราคามันจะเป็น25เพชรเองนะเปิดทุกวันนะครับเปิดตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะครับถ้าใครได้มากได้น้อยอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับก็เปิดไปนะครับมีเวลา1เดือนนะครับเปิดทุกวันนะครับได้ไม่ได้ค่อยไปว่ากันวันสุดท้ายนะ อย่างกิจกรรมไอเนี้ยรอบที่แล้วนี่ผมก็ เอาผม100นะครับ100รอบเป๊ะเลยนะครับกว่าจะได้ skin ไลลามานะแบบพอดีอะพอดีเป๊ะเลยนะครับ 1,440 เป๊ะๆเลยเกินมาแค่1เองนะครับเอาผมสุดจริงๆนะหลังๆผมนี่เกลือมากเปิด10รอบไป50นี่ไม่ออกเลยนะครับกิจกรรมนี้ก็เหมือนกันนะครับเปิดไปก่อนนะครับเปิดไปก่อน30วันวันสุดท้ายถ้ามันไม่ได้อะไรจริงๆค่อยไปอัดทีหลังแต่ผมคิดว่าไม่ถึงหรอกนะกิจกรรมอย่างเงี้ยแล้วอันเนี้ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่เคยมานะมันก็เคยมาแล้วมันวนกลับมามันมีการแก้ไขพวกแอนิเมชันเอฟเฟกต์โมเดลอะไรแค่นั้นเองนะครับก็เอากลับมาวนขายอีกรอบนะครับก็เปิดไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปวัดนะครับแล้วก็อย่าลืมเสบียงพรีเมียมนะครับ เปิดทุกวันนะครับอย่าลืมนะครับเปิดทุกวันนะครับ แล้วก็ถ้าใครตามผมมาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถ้าใคร แบบว่าไม่ได้ตามผมมาสามารถซื้ออันนี้ได้นะครับถ้าใครแบบมาเห็นคลิปนี้ครั้งแรกไม่ได้ติดตามช่องผมมานะครับก็นี่นะครับผมแนะนำเป็นweekly pass นะพอเติมครั้งแรกมันจะได้มาก่อน80นะครับแล้วก็รับวันละ27วันนะครับ7วันไปเรื่อยๆนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็เนี่ยนะครับมันได้แน่นอนนะครับ7วันอันนี้เกินแน่นอนนะ220เพชรอะคุณเปิดวันละ25 25ไปเรื่อยๆนะครับมันเป็นการประหยัดนะครับประหยัดกว่าการแบบเติมธรรมดาเพราะเรารอเปิดทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมเราไม่ต้องรีบได้เพชรเป็นก้อนก็ได้ใช่ไหมเรามารับเพิ่มก็ได้นะครับ โอเค อย่างที่2นะครับนี่นะครับหัวข้อนี้นะครับของขวัญ recharge นะครับถ้า เติมเมื่อกี้ผมแนะนำให้เติม weekly ใช่ไหมอย่าลืมนะครับอันนี้ผมขอเน้นย้ำอีกทีสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับการเติม weekly 1อาทิตย์1ใบนะครับ1สัปดาห์เนี่ย มันจะได้ quest อะไรพวกนี้ที่มันบอกให้เติมเนี่ยมันจะเสร็จ100อย่าง quest ที่ผมเสร็จไปที่ผมเติมได้มา2ใบเมื่อกี้นะครับก็ มันจะเสร็จ100ใช่ไหมคุณก็เติม2อาทิตย์ไปเลยเป็น200ใช่ปะหรือเติม3อาทิตย์ไปเลยทีเดียวก็ได้คุณเติม3ใบมันซื้อสามารถซื้อทับได้นะซื้อทับถมกันได้มากสุด10ใบนะ10อาทิตย์อะไรอย่างนี้ ก็เติมไปเลยนะครับให้มัน ได้250ลองเติมใครไม่แน่ใจไม่รู้นะครับอยากจะเรียนรู้ตัวเองอยากที่จะเข้าใจนะครับลองเติมทีละใบก่อนแล้วคุณมาดู quest นี้ว่ามันเสร็จถึงไหนถ้าคุณเติมใบแรกมันจะเสร็จ100คุณเติมใบที่2ภายในวันเดียวกันนั่นแหละคุณเติมได้เลยไม่ต้องรอวันรุ่งขึ้นหรืออะไรนะครับมันก็จะได้มา80เสมอในการเติม1ครั้งนะ80เพชรมันก็จะเสร็จเป็น200คุณเติมใบที่3มันก็กลายเป็น300ครับมันเกินแล้วก็พอแค่นั้นนะครับเพชรที่เหลือก็มารับเอา ซึ่งกิจกรรมมันอยู่1เดือนใช่ไหม แน่นอนว่าคุณเติมไปแค่ 3 อาทิตย์มันยังไม่ครบ 1 เดือนเลยเพชรที่คุณได้มาคุณใช้หมดแน่นอนนะ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมันจะอย่างงู้นอย่างนี้หรือถ้าเกิดมันเหลือไปตู้หน้าคุณคิดว่าคุณไม่เติมเหรอตู้หน้าอาจจะเป็น skin ที่คุณอยากจะได้ก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยให้มันทับถมกันไปมันก็จะรู้สึกสบายขึ้นในตู้หน้า รอบนี้ใครที่มาเติมครั้งแรกอาจจะดูแพง แต่ถ้าเกิดเดือนต่อไปตู้ต่อไปมันอาจจะช่วยอะไรคุณได้เยอะนะครับแล้วก็กิจกรรมที่2นะครับ นี่นะครับก็เล่นแล้วก็ login นะครับเล่นแค่วันละเกมชนะเกมอะไรยังไงก็ได้ครับให้มัน quest มันเสร็จนะครับเก็บสะสมนะครับ5ใบฟรีนะครับเปิดฟรี5ครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แหละครับอย่าลืมทำตามกันนะครับทำตามผมไปก่อนก็ได้ ก็ขอให้ได้เยอะๆนะอย่าได้5อะไรเหมือนผมรอบที่แล้วเลยก็ได้20 20ไปรัวๆกันเลยก็ได้นะครับเราจะได้แบบประหยัดตังค์ขึ้นนะครับได้ skin ไวขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มากดไลค์มาติดตามนะครับมาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับผมก็พยายามจะอ่านและก็ตอบทุกคนอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามนะครับไว้เจอกันนะครับวันที่12นะครับเสบียงพรีเมียมมานะครับว่าจะต้องเติมอะไรยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ